โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ ตัวยี่ห้อ FNKvision ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเขาบอกว่า support ห้าจี นะครับ นี่ครับ นี่คือกล่องเขาครับ กล่องในกล่องสีแดงนะถือว่าสวยงามนะครับ ตัวนี้ครับ support Android และ iOS นะครับ โอเค ผมจะแกะให้ดูครับ นี่ครับตัวกล่องเขานะครับ ตัวกล้องนะครับนี่ครับ เป็นสายไฟอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ เดี๋ยวให้ดูครับเป็น ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ เป็นหัวเล็กนะครับ หัวเล็ก นี่ครับตัวกล้องครับ อุปกรณ์ก็ มีเท่าที่แถมมาให้นะนะครับ นี่ครับตั้งตั้งตรงนี้ครับ นี่คือ คู่มือการใช้งานนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับใช้แอป ยู ซี ซี นะครับ หรือจะสามารถหรือท่านสามารถใช้แอป อ่า FNKvision ก็ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ครับโมเดลนี้นะครับ support ห้าจี นะครับ นี่ขึ้นครับว่าโลโก้ ห้าจี นะครับ ผมให้ดูโมเดลหน่อยนะ โมเดล เอฟ เอ็น เค สอง เจ็ด เอส นะครับ ห้าจี นะตรงนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากท่านได้กล้องมาใหม่ครับ ท่านทำการกด reset ก่อนนะครับ ที่ปุ่มข้างล่างตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมทำการกด reset ก่อนนะครับ อ่ะโอเคดังนี้ครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ โอเคหลังจากนั้นท่านทำการติดตั้งแอป ยู ซี ซี นะครับ แล้วก็ทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอตัวกล้องให้มันบูตก่อนนะครับ หลักการมันง่ายๆนะครับ คือตัวกล้องนะครับจะปล่อย Wi-Fi ชื่อว่า จี ดับเบิลยู ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เราจะทำการผูกติด Wi-Fi ห้า จี แล้วก็ตัวกับตัวกล้องนะครับ มันมีเทคนิคนิดนึงนะครับ ทุกท่านครับ มันจะมันจะไม่สามารถผูกผูกติดง่ายๆเหมือนตัว Wi-Fi สองจุดสี่ จี นะครับ โดยผมทำเป็นขั้นตอนสเต็ปทุกท่านดูครับ ดูขั้นแรกนะผมทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ท่านดูนะ เราจะเป็น Wi-Fi ห้า จี นะครับ ตัวนี้ครับ เมื่อมีสัญญาณเสียงแบบนี้ครับ มันจะปล่อย Wi-Fi ขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็น จี ดับเบิลยู เอ พี ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้ครับ นี้นะ นี่ผมต่อตรงนี้อยู่นะครับ โอเค จากนั้นผมทำการเข้าแอป ยู ซี ซี นะครับ ทำการกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำการสแกนกล้องนะครับ นี่ตรงนี้ครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการเลือกดำเนินการนะครับ นี่กดนี้ครับ ขั้นตอนต่อไป ก็ใช้ Wi-Fi ตัวที่เราเชื่อมต่ออยู่ณปัจจุบันคือตัวนี้ครับ เค จี Beauty โอเค ขั้นตอนที่สำคัญนะครับ นี่ครับ ให้ท่านกดนะครับ ตัว จี ดับเบิลยู ตัวนี้ครับ กดไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหม ตัวนี้ครับสำคัญมากครับ มันบอกว่าต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็น จี ดับเบิลยู นะครับ นี่คือตัวของกล้องนะนะครับ เราลากลงมานะครับ ลากลงมา เชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ เพื่อผูกติดกับตัว เค จี Beauty นะครับ กดนะครับ โอเค เชื่อมต่อแล้วนะครับ รอสักครู่นะ โอเค หลังจากนั้นท่านเข้ามาที่แอปครับ อ่ะ เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ท่านกดเข้าไปเลยครับ ต้องรีบกดนะครับ นี่ แบบนี้ครับ นี่คือเทคนิคมันครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็รอนะครับ รอกว่ามันจะทำการ connect Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ
อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
อ่า เห็นไหมครับ ออนไลน์แล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังไม่สำเร็จนะ โอเค เราตั้งชื่อครับ แน่นอนนะครับ ก็มาแล้วครับ โอเค แล้วก็ทำการ config ค่าต่างๆง่ายๆนะครับ อันดับแรกที่ผมจะทำการคือไม่ต้องลงแจ้งเตือนให้ปิดเลย โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีการใช้ตัวกล้องต่อ Wi-Fi ห้า จี นะครับ ตัวนี้นะ นะครับ โมเดลนี้นะครับ มาดูความไวของมันว่ามันไวขนาดไหนครับ ไวไหมครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคการ config นะครับ โอเค ขอบคุณครับ